Yeah, let's go. I'm unstoppable.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ 3 ของรายการ FIFA World Cup Qatar 2022 ครับ ในภารกิจพาญี่ปุ่นไปให้ถึงฝั่งฝัน ในส่วนของ EP วันนี้เป็น matchday ที่ 3 แล้วนะครับ ซึ่ง matchday ที่ 3 เนี่ยคือนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มแล้วมาดูสถานการณ์ของกลุ่มเรากันก่อนเนาะตอนนี้แข่งไปทั้งหมด 2 นัดครับ โอ้โห ญี่ปุ่นทำได้ดีเกินคาดครับ ชนะ 1 เสมอ 1 ยิงไป 2 ยังไม่เสียประตูครับ มี 4 คะแนนเท่ากับเยอรมนีเหตุผลที่เป็นที่ 1 ก็เพราะว่าผลต่างประตูได้เสียของเราดีกว่าเยอรมันและนัดสุดท้ายครับ เราต้องเจอกับทีมชาติสเปน ซึ่งถ้าเราเสมอมันก็เพียงพอให้กับเราเข้ารอบแล้วนะ แต่ว่าถ้าเราแพ้นี่โอ้โห มีโอกาสตกรอบสูงเลยนะครับ เพราะว่าเยอรมันเขาเจอกับคอสตาริกาน่าจะเป็นงานง่ายของเขา มาเดี๋ยวเรามาดูเกมทีมชาติญี่ปุ่นกับทีมชาติสเปนก่อนการแข่งขันจริงในเย็นนี้กันเลยเนาะ เพราะว่าไอการแข่งขันบอลโลกวันอาทิตย์ที่ 27 พฤศจิกายนเนี่ยช่วงเย็นทีมชาติญี่ปุ่นจะเจอกับทีมชาติคอสตาริกานะครับ เดี๋ยวเข้าสู่การแข่งขันกันเลยดีกว่าเนาะ วันนี้เดี๋ยวใส่เป็นชุดสีน้ำเงินแล้วกัน แล้วก็ทีมชาติสเปนสีแดงนี่แหละครับตัดกันดีซึ่งแมตช์ที่ผ่านมาที่เราเจอกับคอสตาริกานี่โอ้โหก็ถือว่านักเตะทีมชาติญี่ปุ่นโชว์ฟอร์มดีกันเลยนะ เป็นชัยชนะนัดแรกล่ะครับ ซึ่งโอ้โหมินามิโนะขึ้นแบบนี้เฮ้ย บาดเจ็บ 6 วัน โอ้โหบาดเจ็บในเกมกับคอสตาริกาครับ ซึ่งมินามิโนะเนี่ยเป็นกองกลางคนสำคัญของทีมเลยนะโอเค ปีกขวาใช้เป็นโดอัน ปีกซ้ายก็ใช้เป็นคูโบะแล้วเนาะแล้วก็กองกลางตัวรุกก็ใช้เป็นคามาดะนี่แหละ ในส่วนหน้าตัวเป้าเนี่ยมินามิโนะก็เจ็บไปอิโตะแกก็ไม่ใช่หน้าธรรมชาตินะ วันนี้อาจจะต้องใช้เป็นไดเซนมาเอดะไปก่อนละครับ เพราะว่าวันนี้แกก็ค่อนข้างที่จะฟิตและเป็นกองหน้าที่ มี speed ที่ดีเลยครับ เพราะว่าวันนี้เราเจอทีมชาติสเปนน่าจะต้องเน้นเกมรับและโต้กลับให้ดีเลย มาดูกองกลางกันบ้างครับ วันนี้โมริตะฟิตนะเดี๋ยวใช้เป็นโมริตะและกันคู่กับทานากะ ซึ่งคนอื่นๆอย่างเอนโดอย่างเงี้ยแล้วก็อิตากุระไม่มีใครฟิตเลย โอเค ในส่วนแนวรับของเราก็น่าจะใช้เซตหลักเลยครับ นากาโตโมะฝั่งซ้าย ซากาอิฝั่งขวา เซนเตอร์ 2 คนโยชิดะกับโทมิยาสึสำหรับผู้รักษาประตูก็ rotation เลยครับ เพราะว่ากอนดะแกไม่ฟิตเนาะโอเค เราจะดูในเรื่องของความฟิตและ stat เป็นหลักแล้วครับสำหรับทีมชาติญี่ปุ่นชุดนี้ แผนที่แอดคิดว่าจะใช้เจอกับทีมชาติสเปนในรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายใช้แผนนี้และก็นักเตะเซตนี้เลยครับมาครับเกมระหว่างทีมชาติญี่ปุ่นและทีมชาติสเปนครับ Let's go วันนี้เดินทางมาถึงรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายแล้วครับ มากันที่อัลบายสเตเดียม ที่ประเทศกาตาร์เจ้าภาพแล้วครับ ถือว่าเป็นการเจอของแข็งอีกหนึ่งทีมเลย เพราะว่ากลุ่มของเราเนี่ยมีของแข็ง2ทีม ทีมชาติเยอรมันที่เราเสมอมาได้ และก็ทีมชาติสเปนนี่แหละเป็นนัดส่งท้ายรอบแบ่งกลุ่มแล้วครับ มาดูกันว่าญี่ปุ่นจะได้เข้ารอบหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาฟังเพลงชาติของทั้งสองชาติกันครับ การจับมือของทั้งสองชาติในนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มแล้วครับ จะได้รู้กันว่าจะได้เข้ารอบต่อไปหรือเปล่านะ ทางของเรามี2ทาง เสมอกับชนะ แต่ของสเปนมีทางเดียวเท่านั้นคือเขาต้องชนะเราเท่านั้นครับ เขาถึงจะได้เข้ารอบ โอ้โห ก็ถือว่า ทางที่ดีเราก็มาเน้นตั้งรับและโต้กลับนี่แหละ ทางที่ถนัดของเราเลย เราเป็นรองเขาอยู่แล้วล่ะครับ วันนี้กองเชียร์ก็มาเต็มสนามเลยนะสำหรับ ประเทศกาตาร์ครับมา เกมเริ่มครับ วันนี้ก็ต้องเน้นเกมรับเป็นพิเศษครับโอ้โหเนี่ยแหละครับเขามาเลสหนักเราแน่นอนครับเพราะว่าหนทางเดียวที่สเปนจะเข้ารอบก็คือเขาต้องชนะให้ได้ครับ แต่ว่าเรามี2หนทางครับเราเสมอเราก็เข้ารอบแล้วนะแต่ทางที่ดีก็อยากชนะแหละครับ โอเคก็ต้องทำให้ดีแล้วครับวันนี้โทมิยสึให้ไปซากาอิ บรรจงให้มาที่โดอัน โดอันให้ไปคามาดะแล้วไมดะอยู่ด้านหน้าแต่ว่าคามาดะยกให้โดอันวิ่งโอ้โหแต่ว่าออบ้าดักได้ยอเลนเต้มาบ้าแล้วล่ะครับอันซูฟาติเป็นบอลของทีมชาติสเปนฟาติตัดเข้าในให้มาที่อาบาโลโมราตาพลิกแล้วยิงเฮ้ยเกือบเข้า โอ้โหทีมชาติสเปน5นาที แรกของครึ่งแรกเท่านั้นแหละครับ โอ้ฟาติแกตัดเข้าในแล้วก็ไหลมาที่โมราต้า โยชิดะนี่โดนล็อกหลบมาแล้วยิงถากเสาไปนิดเดียวเท่านั้นแหละครับ ไซมอนครอสมาจังหวะนี้อาเซนซิโอก็ยังเอานึกว่าเก็บได้แล้วครับก็ออกไป นากาโตโมะ คุโบะโอ้โหจังหวะนี้โดนแซะก็เสียบอลให้กับสเปนอีกแล้วกาบี้แทงมาโมราต้าโชมิยาสึดักได้แล้วแทงมาไมดะโอ้โห1-3แล้วครับ1-3แบบนี้ก็เสร็จสิครับโอ้โหแล้วเป็นบอลของสเปนอีกแล้วโมราต้าวันนี้ดวลกับโทมิยาสึทั้งเกมจ่ายไปติดโดอันให้มาคามาดะ แก้เพชรให้ได้นะครับมาแล้วคุโบะฝั่งซ้ายแล้วมีไมดะยกมือก็ต้องลองเสี่ยงให้ไปดูไมดะมาอยู่ฝั่งซ้ายครับไดเซนไมดะว่าอย่างไร ไม่มีใครเข้าก็ดึงได้นะให้มาที่คามาดะโอ้โหเขายังขวางได้เป็นบอลของเราอยู่นากาโตโมะเห็นตรงนี้ขึ้นไป โมริตะ โอ้โหโดนเตะแล้วจังหวะนี้คามาดะยิงโอ้โหปัดไปได้แต่ว่ากรรมการ มาให้ฟาวย้อนหลังกับทีมชาติญี่ปุ่นล่ะครับกลายเป็นว่าอัลบาโลโมราต้าเขามาช่วยเกมรับนะ ดูครับเขาเสียบเต็มๆเลยครับ โอ้ยเสียบแบบนี้น่าเจ็บมากเลยนะ โอ้มินามิโนะก็เจ็บไปคนนึงแล้วเดี๋ยวมาดูกลายเป็นว่าคามาดะยิงดีสุดเอ้ยได้อยู่นะช่องตรงกาบี้เนี่ยเดี๋ยวยิงแบบตรงๆนี่แหละ คามาดะยิงโอ้โหฉลับยังไปเข้ามือนายไซมอนล่ะครับมันฉลับแล้วมันทำให้เบานะ แต่ว่ามันก็เหมือนที่เราคิดไว้เลยครับยิงไปตรงกาบี้เหรอครับเพราะว่ากาบี้เขาค่อนข้างที่จะไม่สูงนะ มาชมเกมต่อเป็นบอลของสเปนกาบี้ อัสปาริกัวต้ายกขึ้นมาจังหวะนี้ล้นว่าอย่างไรกาบี้เอาล้นถึงไม้ด่าไหมไม่ถึงแล้วครับ ก็ยังเป็นบอลของสเปนยอเลนเต้ไปนี่แล้วโดนแย่งแล้วเน้นโตกับเกมถนัดของเราไมดะดวลกับลาป๊อกไมดะพาไปด้านข้างก่อนแล้วครับจังหวะนี้มาด้านข้างก่อนแล้วกันดวลกับลาป๊อก คืนไปก่อนให้ไปที่ทานากะ ฝากมาโดอัน ถึงบ้างครับ ทานากะ โมริตะ ให้ไปที่คูโบะให้มาคามาดะจังหวะนี้คามาดะจะไหลก็ไม่ดีเอาแต่จังหวะนี้ไปแย่งมาได้แล้วยิงก็ติดบล็อกเลยครับ ยังเก็บได้ครับจังหวะนี้โดอันโยกแล้วจังหวะนี้ว่าอย่างไรยังได้อยู่ เสียฟาวให้กับสเปนแล้วเขาเล่นเร็วฟาติเบิ้ลคืนคอดิออบ้า ฟาติมาบ้างครับสเปน คอดิออบ้า ยอเลนเต้ ออบ้า ฝั่งซ้ายที่คอดิออบ้าให้มาอันซุฟาติ มาบ้างครับฝั่งซ้ายมาแล้วสุเส้นว่าอย่างไรฟาติ เปิดเข้ามาดื้อๆก็ติดแหละครับโอเคดักได้ยังเล่นเกมรับได้ดีนะสำหรับทีมชาติญี่ปุ่นเอาจ่ายไม่ดีละโรดี้ดักได้โมราต้าเอาจ่ายลอดขาอีกแล้วกาบี้โอ้โห พลาดแล้วครับ ดูครับเราจ่ายบอลพลาดนะตัดไปข้างในก็โดนเนี่ยโดดี้ดักได้ให้มาโมราต้าอีกแล้วจ่ายตัดมากาบี้มาจากไหนไม่รู้วิ่งมาโอ้โหยิงแล้วมันติดไซก้อยหลุดกรอบออกไป โอ้โหสเปนครับทักทายเราตลอดเลยนะมาเดี๋ยวเล่นสั้นๆโยชิดะ ถ่ายไปที่นากาโตโมะ ฝั่งซ้ายครับนากาโตโมะให้ไปคุโบะขึ้นไปนากาโตโมะ ขึ้นไปก่อนครับ ให้มาที่โมริตะ โอ้โหดูครับล้มไปอีกแล้วแล้วจังหวะนี้โอ้เขามาเพสเร็วเสียบอลอีกแล้วโรดี้ อาเซซิโอโมริตะขวางได้ก็จริงแต่ว่ากาบี้ยังเล่นได้จ่ายจังหวะนี้ บอลยังเป็นของสเปนกาบี้แล้ว แกยังเร็วนะ เป็นบอลของสเปนอาเซนซิโอ ขึ้นไปกาบี้ตัดมาตรงกลางที่โรดี้เบิร์นมาอันซูฟาติโอ้โห ยกมาจังหวะนี้แรงไปแล้วครับ ทางที่ดีก็ต้องเล่นเน้นเกมรับไว้จนจบครึ่งแรกนะเดี๋ยวสเปนเขาก็จะกดดันตัวเองแหละครับ เพราะว่าถ้าเขาเสมอนี่เขาตกรอบทันทีแต่จังหวะนี้มาอีกแล้วโมราต้าดักได้ต้องดัก แซะได้ต้องแซะครับโอเคโยชิดะทำได้ดีคามาดะคุโบะโอ้โหทำมาสวยแล้วด้านหน้าต้องหาช่องสวยๆช่องนี้ ไมดะเก็บได้แต่ว่าโอ้โห ก็ไม่รู้จะไปทางไหนเหมือนกันนะเพราะว่ากองหน้าของเราอ่ะ มีแค่คนเดียวครับไดเซนไมดะซึ่งเราก็จะเน้นการแทงทะลุช่องแล้วให้แกวิ่งแหละเนาะยังทำไม่สำเร็จแต่จังหวะนี้ซากาอิก็ยังดักได้ โอ้เหนือสิ่งอื่นใดครับ ภายในครึ่งแรกนี้นี่เกมรับของญี่ปุ่นยังช่วยกันได้ดีนะ ซากาอิ ให้มาที่โดอัน สับแล้ว ดวลกับออบ้า กับโดอันไม่เข้าก็คลองมาเรื่อยๆแล้วครับคือหลังไปเลยโทมิยาสึเอ้ยจ่ายโอ้โหเกือบเสียแป๊กๆนะทานากะครอสไปที่คูโบะครับยืนคนเดียวเลยจังหวะนี้เฮ้ยช่องนี้ได้นะคามาดะขอหวดไหมจังหวะนี้จับยาวไปอีกแล้วเอ้าแย่งมาได้แล้วยิง เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหสเปนพลาดแล้วครับ โอ้แบบนี้ ถ้าจบ ครึ่งแรก ด้วยสกอร์ที่ญี่ปุ่นนำครึ่งหลังเล่นง่ายแน่นอนครับ เพราะว่าเราเสมอเราก็เข้ารอบแล้วแล้วยังมาได้ประตูขึ้นนำอีกจากคามาดะแหละครับต้องมาดูภาพช้านะว่าเกิดอะไรขึ้นกับทีมชาติสเปนครับ มาดูกันเลยจังหวะนี้ถ่ายบอลมาที่คูโบะแม่นๆแล้วยกมาช่องนี้แหละครับเนี่ยเหมือนเขาจะดักได้แล้วแต่ว่าไปเสียท่าแหละครับโอ้ละป๊อก ไปเสียท่าเอง โอ้โหแฟนสเปนเซ็งเลยครับมาดูนะจังหวะนี้คูโบพักได้สวยแล้วเนี่ยช่องตรงนี้เลยจับเหมือนจับไม่ดีแล้วเขาดักได้แต่ว่าเนี่ยช้าแหละครับ โดนคามาดาฉกแล้วดวลกับอูไนไซมอนครับยิงโอ้โหชนเสาในเข้าไปเลยอ่ะ ยิงหนากว่านี้ก็คือออกแล้วอ่ะ โอ้สุดยอดญี่ปุ่นได้ประตูขึ้นนำแล้วครับช่วงเวลาที่ดีด้วยนะก่อนจบครึ่งแรกมาลุยกันต่อครับ ยอเลนเต้ คอร์ดิออบา ให้มาที่อันซูฟาติ ปาติไม่ผ่านซากาอีแล้วครับดักได้สวยแล้วโอ้โหจ่ายไม่ดีแล้วซากาอีจังหวะนี้ดักได้ต้องดักไปก่อนโรดรี จังหวะนี้คืนไปยอเลนเต้ ตัดเลยครับคามาดะเอ้ยไม่ฟาวด้วยไมดะด้านหน้าโอ้โหหลุดเลยเอ้า เฮ้ย กรรมการ ผมเชื่อว่าจังหวะเมื่อสักครู่อ่ะ ถ้ามาเอดาหลุดไปแกจะยิงได้แต่ว่ากรรมการมาเป่าแบบนี้โอ้โหไม่เป็นไรมาลุยครึ่งหลังกันต่อมาครับชมเกมครึ่งหลังกันต่อเลยครับโอ้โหตอนท้ายครึ่งแรกมาเอดาแกหลุดไปแล้วนะแต่ว่ากรรมการเป่าจบเกมดื้อๆล่ะครับ งงกับ AI กรรมการในเกมเปสเหมือนกันนะแทนที่จะจังหวะมันเป็นจังหวะต่อเนื่องของเราแทนที่จะให้เล่นล่ะครับแต่ว่าเป่าจบเฉยเลยมาต้องมาลุ้นกันต่อในครึ่งหลังจังหวะนี้ล้นมาที่คามาดาดักได้ไหมดะคนเดียวไดเซนไมดะโยกหลอกมาก่อนครับให้มาโมริตะฝั่งซ้ายไปล่ะครับคูโบใช้ความเร็วของแนวรุกแล้วครับสำหรับญี่ปุ่นแล้วมาคูโบยิงเสาแรกโอ้โหนึกว่าเข้าครับ เห็นตาข่ายไหวนึกว่าเข้าไปแล้ว โอ้เกิดอะไรขึ้นกับเกมรับของสเปนครับรั่วครับทางฝั่งซ้าย ทางฝั่งขวาเนาะของสเปนอ่ะเป็นอัสปาริกเวต้านะ อายุเยอะแล้วครับ speed น่าจะหายไปเยอะแล้วนะแต่ว่าเนี่ยเขาปล่อยให้เราหลุดมาเฉยเลย ก็ยิงไม่ได้แหละครับมาลุ้นกันต่อ ยอเรนเต้ วายไปที่ออบ้าให้มาอันซูฟาติ ตัดมาที่โมลาต้าคนเดียวยิงชนเสาในเข้าไปเลยตีเสมอแล้วล่ะครับ โอ้ยยิงแบบนี้ก็ไม่ต้องเซฟเลยนะ โอ้เฉียบขาดจริงๆนะสำหรับอาบาโลโมลาต้าครับนี่แหละเวลาเจอทีมแบบ ระดับแบบเนี้ยเขาจะใช้โอกาสไม่เปลืองนะโอกาสยิงเขาน้อยมากเลยครับแต่ว่า พอได้ทำแล้วทำได้โอ้โหคูโบบ่นเลยครับ มาดูนะเป็นเกมโต้กลับ โยชิดะก็พยายามจะไล่ประกบแหละครับตามประกบอยู่ตัวเดียวนะโอ้ไปห่างครับห่างไปมีพื้นที่ให้เขาได้ยิงก็เรียบร้อยเลยครับ เนี่ยครับฟาติตัดเข้าในแล้วไหลมาช่องนี้แล้วก็เนี่ยโยชิดะไปยกมือแล้วก็ประกบห่างครับพลาดแหละครับ ต้องชมโมราต้าด้วยนะว่าเขาจมูกเร็วมากครับจับแล้วก็ยิงทันทีกลายเป็นว่า เสมอกันแล้วครับโอ้แต่ว่าจบสกอร์นี้เรายังเข้ารอบนะทางที่ดีห้ามโดนยิงเพิ่มนะสำหรับญี่ปุ่นเนี่ยต้องรัดกุมให้มากกว่านี้ครับมาชมกันต่อคูโบ คูโบโยกไปแล้วครับหนีมาแล้วหนึ่งหนีสองไหมอัสปาริกัวต้ากระแทกเอาบอลคืนไม่ได้คูโบกระแทกคืนโอ้โหแต่ว่าเขาก็คืนไปที่อูไนไซมอน สาดขึ้นมาเลย มีโมริตะขึ้นคนเดียวบอลล้นมาที่คูโบโอ้โหโล่งเหมือนกันคูโบ ฝากไปโมริตะ โมริตะโดนลุมยังหนีไม่ได้ให้มาที่นากาโตโมะ โอ้โหก็ยังไม่มีช่องให้ครับฟอร์ดข้ามฟ้าไปก่อนแล้วกันโทมิยาสึ ให้ไปทานากะ ซากาอิ ออกมาที่โดอันให้มาทานากะโอ้เกมเซตของญี่ปุ่นจังหวะนี้มาได้ดีเลยนะ คุโบะ โยกหลอกโดนแซะเสียบอลแล้วครับแล้วมาแล้วสเปนอาเซนซิโอให้ไปโอเก้ อาสปาริกัวต้าขึ้นไปลาปอก ลาปอสให้ไปที่ออบา พอดีออบาโอ้คอสมาอย่างนี้คูโบะดักได้แล้วครับเป็นบอลของญี่ปุ่นไหมเสียทุ่มให้กับสเปน นาที60แล้วเดี๋ยวอีกสักพักแล้วกันตัวสำรอง มิโตมะนี่ก็ฟิตนะครับวันนี้แต่ว่าเฮ้ยเปิดมามงเฮ้ย ว้าวโอ้โหดีไซก้อยดื้อๆเลย โอ้ดูครับอาเซนซิโอดีไซก้อยไปให้โมราต้าได้มง โอ้โหเฉียดไปนิดเดียวเท่านั้น โอ้โหเกือบโดนนำแล้วโดนนำเราตกรอบนะครับเป็นเรื่องนะครับ มาดูที่มานั่งสำรองเลยครับโอ้โหสเปนนี่แกไม่ธรรมดาจริงๆนะ ซึ่งแอดคิดว่าในฝั่งของคูโบะแอดคิดว่าจะเปลี่ยนเป็นมิโตมะลงมาครับและแดนหน้าครับเปลี่ยนไมดาออกไปเลยแล้วก็เอาอิโตะลงมาแต่ว่าแอดจะให้โดอันไปเป็นหน้าเป้าและเอาอิโตะเป็นปีกขวาโอเค มา มิโตมะและอิโตะครับลงสู่สนาม เซนซิโอก็เบิ้ลคืนไปบอลฝั่งขวาของสเปนครับต้องระวังเลยนะเซนซิโอเนี่ยมาแหละครับอีกแล้วแล้วโยชิดะ มาบล็อกได้โอ้โห เป็นบอลทุ่มของสเปนอีกหนึ่งรอบ อาเซนซิโอตบคืนไปโกเก้โดนขวางมิโตมะ ต้องมาช่วยเกมรับแล้วคอสมาอีกแล้วเฮ้ยโมราต้าตรงตัวแล้วเคลียร์ไปเลยโอ้โหจะโดนนำให้ได้ครับมาอีกแล้วยอเรนเต้แล้วตัดได้สวยไปโต้ครับโดอันโอ้โหดูครับหลังเขารออยู่แล้วครับ หลังเขาไม่ลอยเลยนะก็ต้องดึงเกมรอเพื่อนแหละครับมิโตมะฝั่งซ้าย เขาลุมิโตมะโยก เติมครับโอเคสวยๆ นากาโตโมะว่าอย่างไรไม่ต้องเร่งแล้วครับมันเปิดไม่ได้อยู่แล้วนะนักเตะเราส่วนสูงสู้ไม่ได้ครับมิโตมะ วนครับให้ที่นากาโตโมะ โยกหลอกไปสุดเส้นแล้วจะเปิดจังหวะนี้ขวางได้แล้วนากาโตโมะยังได้อยู่แล้วมายิงได้โดอันติดบล็อกแล้วคามาดะเก็บได้เป็นบล็อกของญี่ปุ่นบ้างคามาดะโยกหนีแล้วพาไปด้านข้างโอ้โหโดนล้างจังหวะนี้เป็นบอลของสเปนแหละครับโมราต้าโหเก มาช่วยเกมรับด้วยนะ โอ้กองหน้าคนนี้ขยันจริงๆ ลาป๊อก ให้มาที่โกเก้โอ้เกมวันนี้ค่อนข้างที่จะมันจ่ายไปติดมิโตมะมาโอเคจ่ายพลาดกันเองโดอันไหลไปคามาดะสวยๆขอกดด้วยขวาเต็มโค้งในไซมอนเซฟแล้วเปาตอเลส บอลมันยังไม่ไปไหนอิโตะพยายามหนุนเข้ามาคามาดะแล้วยังไงทานากะได้อยู่เก็บมาอิโตะแล้วจังหวะนี้มันก็ล้นไปที่คอดิโอบาเล่นได้โอ้โหเกมค่อนข้างที่จะ บุกกันมันเลยอ่ะสองฝั่งอ่ะ เป็นบอลสเปนออบา คือหลังไปเปาตอเลส ลาปอสนาที77ครับ ยังทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันอยู่ เปาตอเลส ยอเรนเต้ โอ้สเปนต้องยอมรับวันนี้ตึงจริงครับเจอกับทีมเก่งๆมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะยอเรนเต้ แหงมาที่โรดรีโอ้ต้องตัดครับ ต้องยอมครับทานากะ เพราะว่าเขาครองบอลนานมากๆแล้วนะยอมครับยอมรับใบเหลืองไปก่อนเลยมาดูกองกลางกันบ้างครับไหนๆ ทานากะก็โดนใบเหลืองไปแล้วเราเปลี่ยนได้นะ แอดคิดว่าจะส่งชิบาซากิลงมาและเอาชิบาซากิเป็นตัวเชื่อมเกมยืนสูงขึ้นมานิดนึงโอเคได้อยู่ครับ อ่ะชิบาซากิลงมาแทนทานากะนะครับ มาลุยต่อเลยฟรีคิกของทีมชาติสเปนนาที80 10 นาทีสุดท้ายไม่รวมทดเจ็บเปิดขึ้นมาไม่แม่นแล้วครับโยชิดะดักได้ฝั่งซ้ายมิโตมะดวลกับอัสปาริกัวต้ามิโตมะยังไงโยกหนีดึงไม่รีบแล้วครับ3คนครับไปไม่ได้ก็ต้องวนห้ามเสียบอลนะคืนมา โยชิดะ รู้ว่าช้าก็เสียบอลไปแล้วล่ะครับโอ้จังหวะนี้เฮ้ยโกเก้ไปแล้วโกเก้โดนมิโตมะขวางไม่ฟาวโอ้โห ต้องชมมิโตมะแล้วจังหวะนี้ โอ้โหเกือบเสียแล้วนากาโตโมะเห็นเพื่อนยกมือยกมาจังหวะนี้เอ้าลาปอกดักจังหวะพลาดคามาดะได้ครับแตะหนีมาคามาดะว่าไงคามาดะยกมาที่โดอันมงเอ้ย ไม่เข้า โอ้เพื่อนกุมหัวกันหมดเลยครับ ลาปอกเนี่ยวันนี้พลาดบ่อยมากเลยนะ อู้เกมโคตรมันเลยยกมามงเต็มเต็มนะครับโอ้โหถึงเข้ากรอบ อูไนไซมอนก็น่าจะเซฟได้นะแต่จังหวะนี้โอ้ยขาอ่อนเลยโดอัน โดนญี่ปุ่นใช้เกมโต้กลับดิสเปนก็ช็อตเหมือนกันนะมา 1-1 ไม่ได้ก็อย่าเสียครับตามสเต็ปของเรา เพราะว่าเราเสมอเราก็เข้ารอบนะเปาตอเลส พอดีออบ้าก็นี่แหละครับตัวเล็กกว่าแล้วโอ้โหยังได้อยู่ล้มไปทั้งคู่ ต้องตัดครับต้องจำใจตัดโอเค มาเล่นเกมรับกันเลย ให้มาที่โรดี้ ตัดอีกสักหนึ่งทีโอเคน่าจะมีใบเหลืองจังหวะนี้ชิบาสกิ โอ้เพิ่งลงมาแหละครับรับใบเหลืองไป จังหวะนี้ก็ไม่สนอะไรแล้วครับเล่นเกมรับอย่างเดียวนะแล้วมีโมราต้ายืนยกมือจังหวะนี้โรดี้ก็ให้ที่โมราต้าก็ ดักได้เอาโดอันได้ speed แต่เขาก็เตะตัดเกมไม่ฟาวเฉยเลยอะไรวะเนี่ยต้นเวลา2 นาทีไปไล่เลยโดอันไล่เอาบอลคืนมาได้เฉยเลยครับแล้วจังหวะนี้เป็นบอลของญี่ปุ่นโอ้โหจะเปิดไปก็ติดอีกโอ้โหงานหยาบโมราต้าตัดเลยตรงนี้กรรมการเล่นต่อโอเค โอ้โหฟาวมา 3-4 ครั้งแล้วครับนี่แหละ ถ้าเราเสียการครอบครองบอลต้องรีบตัดเกมทันทีครับไม่งั้นนี่มีโอกาสที่สเปนจะทำประตูได้เลยครับ เต็มขาของโมราต้าซึ่งยอมรับครับวันนี้โมราต้าปั่นป่วนเกมรับของเราจริงๆนะ มาโรดี้ เลือกที่จะเปิดเข้ามาแล้วโมราต้าว่าอย่างไรคืนไปโอบ้าไหลมายอเลนเต้จับยาวไปหรือเปล่าซากาอีโอ ดักได้สวยแหละครับมุมธงเลยตัวใหญ่อยู่แล้วแล้วก็จบครับ เป็นญี่ปุ่นได้เข้ารอบน็อกเอาท์ครับโอ้โห สุดยอดเลยครับ เสมอทีมชาติสเปนทำได้ตามที่เราคิดไว้ครับเสมอก็ได้เข้ารอบแล้วนะแต่ก็ต้องไปดูคู่อีกคู่หนึ่งถ้าเยอรมันชนะเขาน่าจะเป็นที่1นะ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใด ญี่ปุ่นเข้ารอบต่อไปเหรอครับ โอ้เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าทีมชาติญี่ปุ่นจะเจอกับทีมชาติอะไรในรอบ16ทีมสุดท้ายแหละครับโอ้โหถือว่าตามเป้าหมายครับเล่นกันได้ดีมากและเกมเนี่ยเป็นเกมที่โคตรสนุกเลยครับ Man of the Match เขาให้ไปที่คามาดะสมควรได้รับจริงๆนะเพราะว่าคามาดะนี่คุมเกมแดนกลางอยู่จริงๆแหละครับไปลุยต่อครับโอ้โหนี่แหละครับผลการแข่งขันใน matchday ที่3รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายแหละครับเยอรมันถล่มคอสตาริกาไป 5-0 กลายเป็นว่า เยอรมันเป็นอันดับ1ญี่ปุ่นอันดับ2ล่ะครับต้องไปลุ้นว่าญี่ปุ่นจะไปเจออันดับ1ของกลุ่มไหนนะ ซึ่งผลการแข่งขันของคู่อื่นๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวแอดจะไปสรุปที่ ตารางคะแนนทีเดียวเลยครับนี่แหละครับโอ้โห ซึ่งเราก็โดนเยอรมันแซงไปนะแต่ว่า ก็ยอมให้เขาไปละครับเขาถล่มคอสตาริกาไปขนาดนั้นโอ้โหแต่กลายเป็นว่าสเปนครับพลิกล็อกตกรอบไปเฉยเลยโดยพิษสงของญี่ปุ่นนี่แหละที่ยันเสมอเขาได้โอ้โหกลายเป็นว่ากลุ่ม E ครับเยอรมันกับญี่ปุ่นเข้ารอบไปไล่ไปทีละกลุ่มเลยโอ้โหเบลเยียมครับเข้ารอบเป็นจ่าฝูงแล้วก็โมร็อกโกอันดับ2เฮ้ยมีโอกาสเจอเบลเยียมนะครับเนี่ยสำหรับญี่ปุ่นเนี่ยอันตรายเลยนะเจอเบลเยียมเนี่ยงานหยาบเหมือนกันนะโอ้โครเอเชียก็กลายเป็นอันดับ3กับแคนาดาก็กอดคอกันตกรอบครับมาดูกลุ่ม G กันบ้างเฮ้ยอันนี้เซอร์ไพรส์กว่าอีกเซอร์เบียอันดับ1สวิตเซอร์แลนด์อันดับ2บราซิลอันดับ3ตกรอบครับ บราซิลกับเคเมรูนตกรอบเฮ้ยบราซิลเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเต็งหนึ่งในปีนี้ตกรอบไปเฉยเลยครับสตาร์เพียบเลยนะแต่ว่าโอ้โหน่าเสียดายนะไปดูกลุ่มต่อไปครับกลุ่ม H โอ้โหก็กลายเป็นอุรุกวัยโปรตุเกสมีแต้มเท่ากันเลยก็กอดคอกันเข้ารอบและเกาหลีใต้กับกาหน้าครับก็กอดคอกันตกรอบนะสำหรับกลุ่ม H ไปดูกลุ่ม A กันบ้างเนาะเป็นเนเธอร์แลนด์กับเซเนกัลโอ้โหอันนี้ก็ไม่เซอร์ไพรส์ละครับ2ทีมนี้เข้ารอบกลุ่ม B ก็เป็นเวลกับอังกฤษโอ้โหก็กลายเป็นว่า2ทีมนี้ได้เข้ารอบและอิหร่านกับสหรัฐก็ตกรอบไปกลุ่ม C ก็เป็นโปแลนด์กับอาร์เจนตินาครับโอ้อาร์เจนตินาคิดว่าจะตกรอบนะเพราะว่านะสุดท้ายนี่เขาแพ้ละครับแต่ก็ยังดวงแข็งสามารถเข้ารอบมาได้เนาะสำหรับกลุ่ม D โอ้โหเต็งอีกหนึ่งทีมก็คือฝรั่งเศสละครับเข้ารอบคู่ไปกับเดนมาร์ก2ทีมนี้เข้ารอบและออสเตรเลียกับตูนิเซียก็ตกรอบไปโอเค ทีมที่เข้ารอบก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าญี่ปุ่นจะได้เจอกับทีมชาติอะไรครับมาลุ้นกัน โอ้นี่แหละครับรอบน็อกเอาท์รอบแรกครับเจอทีมชาติเบลเยียมครับโอ้ของแข็งโป๊กเลยนี่ครับตามสายนี่ก็ตามนี้เลยนะเรามาได้อยู่ฝั่งขวาคือจะมีทีมชาติเวลเซเนกัลเดนมาร์กอาร์เจนตินาเบลเยียมญี่ปุ่นอุรุกวัยสวิตเซอร์แลนด์โอ้โหสมมติว่าถ้าเราผ่านเบลเยียมไปได้เราก็ต้องลุ้นเจอสวิตเซอร์แลนด์กับอุรุกวัยถ้าเราผ่านอุรุกวัยหรือสวิตเซอร์แลนด์ไปได้เราก็ไปลุ้นเจออาร์เจนตินาเดนมาร์กเวลหรือเซเนกัลโอ้โหก็ถือว่า มีทีมแข็ง อย่างเบลเยียมอาร์เจนตินาแล้วก็อุรุกวัยแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเวลอ่ะเขาก็ทำได้ดีนะเป็นจ่าฝูงแหละครับโอ้โหมาขนาดนี้แล้วก็ต้องไม่กลัวแล้วครับดูฝั่งซ้ายกันบ้างฝั่งซ้ายจะมีเนเธอร์แลนด์อังกฤษโปแลนด์ฝรั่งเศสเยอรมันโมร็อกโกเซอร์เบียโปรตุเกสฝั่งนี้โหดกว่าเราอีกครับโอ้โห ยุโรปทั้งนั้นเลยนะยกเว้นโมร็อกโกแหละครับฝั่งซ้ายเนี่ยโอเค มาดูอันดับการทำประตูบ้างนะโอ้โหกลายเป็นว่าโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ยิงไป5ประตูแล้วครับแล้วก็ลิโอเนลเมสซี่4ประตูแล้วก็ด้านล่างนี่3ประตูก็เรียงมาแล้วก็2ประตูเรียงมาเลยล่ะครับตามนี้เลยสำหรับดาวซันโวมาดูแอสซิสต์กันบ้าง โอ้โหแอสซิสต์ก็กลายเป็นของคีโชเวียกนะของโปแลนด์แล้วก็โจชัวคิมมิชของเยอรมันล่ะครับคนละ3แอสซิสต์โอเคครับสำหรับ EP ที่ 3 โอ้โหกว่าจะผ่านมาได้นี่ก็หายใจหายคอไม่ทั่วท้องเหมือนกันนะเพราะว่าสเปนนี่เขาสู้เราได้ดีมากๆเลยครับโอ้โหก็ต้องยอมรับเลยว่าเป็นเกมที่สนุกอีกหนึ่งเกมเลยซึ่งเกมต่อไป เจอกับเบลเยียมโอ้โห หนีเสือปะจระเข้ของแท้ไม่เป็นไรก็ถือว่ามาขนาดนี้ก็ต้องทำให้เต็มที่แหละสำหรับทีมชาติญี่ปุ่นโอเคสำหรับ EP ที่ 3 EP นี้ไอ้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละครับก่อนจากเหมือนเดิมฝากเพื่อนๆกดไลค์กับคลิปนี้กด Subscribe กับช่อง RUOZIL ด้วยนะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคอนเทนต์ใหม่ๆแล้วเนาะโอเคสำหรับ EP นี้ไอ้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละครับเดี๋ยวเจอกันรอบน็อกเอาท์กับทีมชาติเบลเยียมครับสวัสดีครับ
And on and on we'll go.